สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเขยไทยสะใภ้สวย วันนี้นะคะ เราจะพามาลองกินปูนากันดูนะคะ ไหนใครชอบกินปูนาและใครเป็นสายปูนาไม่ว่าจะเป็นอ่อมปูนาใส่ผักชีเป็นข้าวจี่เป็นคั่วปูนานะคะ ก็มีนะคะ จบอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวเลยนะคะ เราไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดกันนะคะ มาที่ตลาดนินจาชลบุรีก็มีนะคะ ชื่อร้านจะชื่อว่าร้านนี้ปูนาน่าลองนะคะ ไหนใครเคยแวะมาชิมมาชมหรือมากินกันบ้างคะเม้นมาบอกกันบ้างนะคะ แล้วเวลาทุกคนกินนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะคะ ต้องเอาข้าวจี่นะคะ ไปจุ่มกับมันปูบอกได้เลยนะคะ ว่ามันปูมีรสชาติเค็มแล้วก็หอมของตัวมันปูมากเลยนะคะ วันนี้เรามีคำถามจะมาถามทุกคนนะคะ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าปูมีเพศผู้หรือเพศเมียหรือเปล่า แล้วมันดูกันยังไงนะคะ วันนี้คำตอบมันจะไปเฉลยท้ายคลิปนะคะเม้นมาบอกกันเยอะๆนะคะ ใครที่อยากแวะมาลองทานกันนะคะ สามารถแวะมาลองชิมกันได้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะนครนะคะ ขับรถเข้ามาถึงนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ตรงโรงจอดรถจักรยานยนต์นะคะ แล้วท้ายคลิปนี้นะคะ เราจะมาเฉลยนะคะว่าปูตัวเมียดูกันยังไง และปูตัวผู้นะคะ จะดูกันยังไง และนี่นะคะก็จะเป็นปูตัวผู้นะคะ กระดองมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นปูตัวเมียนะคะ กระดองก็จะประมาณนี้นะคะ ไหนใครทายถูกกันบ้างเม้นมาบอกกันบ้างจ้า